โซฟาเกรสนะคะ 311 เข้าใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่จะทำให้บ้านของคุณนะคะ ดูหรูหราและดูแพงขึ้นไปอีกนะคะ รุ่นนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ ปกติจะไม่มีโต๊ะกลางนะคะ แต่ทางเรานะคะ สั่งทำพิเศษขึ้นมาให้ปกติทั้งเซตนี้นะคะอยู่ที่ 35,900 โปรโมชั่นปีใหม่นี้เอาไปเลยค่ะ 29,900 บาท พามาดูรายละเอียดขนาด 3 ที่นั่งกันก่อนนะคะ รุ่นนี้มาในความกว้าง2เมตร40นะคะ ด้านในนะคะหุ้มด้วยฟองน้ำพิเศษนะคะทำให้ความรู้สึกก็คือนุ่มแล้วก็สบายมาก ส่วนตัวหนังนะคะนี่ทุกคนหนังนะคะ เป็นหนังนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ และป้องกันไรฝุ่นไม่อมฝุ่นนะ รุ่นนี้ทำความสะอาดง่ายมากๆค่ะ ถัดไปนะคะ ตัวขามาในขาทองนะคะ เป็นขาทองหลุยเนาะและปักลายตรงนี้ด้วยค่ะทุกคนนี่ปักลายสุดคลาสสิกนะเบนบอกเลยว่าสวยงามมากๆค่ะ พามาดูขนาด 1 ที่นั่งนะคะขนาด 1 ที่นั่งมาในความกว้าง1เมตร15เซนนะคะ และแถมหมอนไปเลยค่ะทั้งหมด 4 ใบนะ โปรโมชั่นนี้เฉพาะปีใหม่เท่านั้น ยังไม่หมดค่ะ แถมโต๊ะกลางที่สั่งทำพิเศษให้อีก 1 ตัวนะคะ ถ้าใครสนใจนะก็ทักเข้ามาได้ที่เพจร้าน SANGFARFURNITURE เลย หรือเข้ามาชมมาลองนั่งสินค้าจริงที่หน้าร้านของเราก็ได้นะคะ 29,900 บาทเท่านั้นค่ะ จากปกติ 35,900 นะ แล้วเจอกันค่ะ